ถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผ้ามาลองก่อนฮ้อน
ไอร้อน
เออ
ปะทะตูด ได้หรอ
เอาผ้าไม่เปียกนะคะเปียก
อืมโอเคนะโอเคนะ
อุ้ย ร้อนกันนะ
โอเคนะพอละปลดา
อืม
ต้องเอาหลังมือถ้าหน้ามือเขาไม่ดูซึมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่
อาจารย์จะเอาอันล่องกระดูกเลยมาอยู่ตรงกลาง ถ้าฮ้อนบอกนะ
ร้อนทนได้อยู่
สีทนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะเอาใบหินใส่นี่ตัวยกตรงกลาง
ยกโอเค
เดี๋ยวจะเลื่อนอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดนี่กลัวใบหินหล่น เดี๋ยวจะใบหินอันนั้นมาใส่อ่าวาง
วาง
นอนเลยค่ะ
นอนเลย
เดี๋ยวอาจารย์จะใบหินไปใส่นี่
หมอ หมออุ่น
ร้อน
ไม่ใช่อันใหม่อันอันที่ใช่
อ่าเอาใบหินนี่ใส่นะเจ้า อ๋อ ร้อนค่ะ
จะร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกก่อนร้อนจริง
ร้อนเหรอ แข็ง
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง
เอาผ้าแหมก็ได้ละค่ะ
อันนี้อันนี้นี่สีชมพู
เอาสีชมพูบาง
สองชั้น
อ่ะเอาสีชมพูบางไปอ่ะ
จะร้อนมาก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่า
เดี๋ยวนะ
ตรงก่อนให้มันตรงหลังเลย
โอเคไหม
อ่ะอันนี้มาใส่ตรงนี้เนาะ
ไม่ร่วงแล้วค่ะอาจารย์
อืมเอาโอ้ยหัว
มารั่วแล้วมารั่วแล้ว
หัวกันนี่เนาะตรงโป้งนี่เนาะ
ไม่ใช่มันมีอยู่
อ่ะ ทำขาเนาะ
ไม่วางหินอย่างเดียว
ต้องทำต้องก่อนเดี๋ยวบะหินที่เหลือนี่จะวางที่ต้อง ปิดนมเปิดกัน
สะดือ
ที่ยิงนวดนมได้ตัวนะ ปั้นนมนะจ๊ะ
อันนี้เขาปั้นอะไรเลย
อันนี้ปั้นเป็นบล็อกนะ
ปั้นเป็นบล็อก
เออลืมไป
ไม่ใส่กางเกงในนะคะอาจารย์
กางเกงในไม่มี โอ้
เอาออกไหมคะ
นมเปิด ออกก็ได้จ้ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์พี่เขาชอบเออน้องเขาชอบ
ใส่น้ำมันเจ้า
อาจารย์ใส่คนเดียวพอค่ะจริง
อุ่นๆนะเปิด น้องฝั่งก่อนเจ้า น้องฝั่งก่อน
อาจารย์นี่เราข้าวอุ่นอ่ะ
นะ
เพราะว่าถ้ากดก็จะมันเจ็บแสดงว่าเครียดอ่ะ
เออนี่ค่ะเนาะ
ลงก็ลง
ก็ห่วงแกสตางค์ ไอ้ปูนปูน ยันมาเฮียนร่างกายมันเลย เดี๋ยวอาจารย์ทำให้เสร็จเสร็จมา
อันลงก่อน
อีเสร็จแล้วหนูก็เอาลูกแกนตาเนอะ เนี่ยลูกแกนตา อืม ขึ้นอีกก่อน ก็วนเข็มนาฬิกาแล้วก็ลูบตา
ร้อนหลัง
โอ้ฮ้อนแต่ฮ้อนบาดต้มเดือดอะเนาะ
ร้อนแต่แต่
อาจารย์นาฬิกาแล้วอะไรอย่างคะ
นะ
เราลูกตา
ลูบตาซ่อนมือเลยซ่อนมือแบบนี้ ขึ้นมา ใครเจ็บเอวนะหายเลย
อืม
น้องจะมาเฮียนเมื่อใดลูก
ต่อ
ตูดลงมาให้สุด
อาจารย์ได้เมื่อไหร่อะคะ
ถ้าหนูมาเฮียนก็มาเฮียนพูกเลย
อืมแล้วโกยขึ้นไป
อืม
เพราะว่า
แล้วหยุด เรียนเสาร์อาทิตย์ก็เรียนเหรอคะอาจารย์
ทุกวันค่ะ
เสาร์อาทิตย์เฮียนทุกวันเจ้า
อืม
อาจารย์ไม่หยุด
ถ้ามาเฮียนก็ได้เฮียนพร้อมกันหมดนี่เลย พรุ่งนี้ก็
แล้วน้องเปิ้นเรียนกันกี่วันแล้วคะอาจารย์
กำลังวันเดียวเนี่ยค่ะ
อ้าวเหรอคะ
เจ้า เฮียนวันเดียว แต่นี่เป็นเฮียนสามสามศูนย์กัน
เพื่อคืออะไรอย่างคะอาจารย์
อ่าผู้ช่วยแพทย์แผนไทยเจ้าแล้วก็มาเฮียนต่อสปาเจ้าแต่นั่นก็ยังมาแล้วเจ้า
โอ้เข็ม
อ่าบางคนน้องบางคนปรากฏฟังไปอะเจ้า มาเฮียนอันนี้กัน
เจ๊จะเปิดภาพมันจะออก
นี่มันก็ไล่ด้วยกัน อืม